ค่ะก็ภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ได้ทำอะไรหลาย ๆ อย่าง ก็รับบทเป็นคนป่วยเป็นมะเร็ง แล้วก็มีทำหัวโล้นด้วย แล้วก็เอ่อได้ร่วมงานกับพี่อนันดาครั้งแรกเลยค่ะ แล้วก็กับเพื่อน ๆ อีกหลายคนเลย มีแต่ตัวจี๊ดๆทั้งนั้นเลย
คนหรือพยาธิเนี่ย
พี่อนันดาครับเห็นว่าเราเล่นเป็นหมอด้วย ซึ่งมันห่างไกลจากอาชีพเรามาก
ครับครับก็ต้องไปศึกษาก็ไปคุยกับหมอแล้วก็ไป
เป็นไงบ้างครับ คุยกับพี่เจี๊ยบเหรอครับ
คุยกับพี่เจี๊ยบไหมครับ
อ๋อนี่คุยไม่รู้เรื่องฮะอันนี้ ถ่ายมาทั้งเรื่องนี้ไม่เคยเชื่อว่าเป็นหมอจริงเลยฮะ
เขาคิดว่าเป็นหมาอยู่พี่เขาคิดว่าจะเป็นหมอ
แต่เขาก็พยายามจะช่วยนะในฉากบางทีเราปรึกษาเรื่องเรื่องอ่าเรื่องไอการรักษาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เขาก็ชอบมาให้แบบคำแนะนำแต่ไม่เข้าหูกูเลย
เฮ้ยมีด้วยเหรอ อ๋อเหรอ
ไม่เคยได้ยินว่าโกหกละโกหกละไม่จริงละ
เอ้ยพูดเรื่องจริง
แต่แต่ เดี๋ยวขอเสริมนะครับ
แต่เรื่องแต่สาระทั้งนั้นเลยนะ
เออ
ขอเสริมนะ มีหมอเจี๊ยบมีมาคอมเมนต์บท ซึ่งอันนี้คือข้อมูลจริง
เน่
เออเออ
อ๋อ ก็คือได้แหล่งที่มาจากนี่ใช่ไหมครับ
นางนางมีสาระนะ
มีมีมีบางส่วนหมอเจี๊ยบอ่านแล้วหมอเจี๊ยบคอมเมนต์ว่าเออต้องเป็นแบบนี้นะอะไรเงี้ยนะครับ
อ่า มีประโยชน์มีประโยชน์
แต่เราไม่แต่เราไม่ได้เล่นเป็นหมอนะครับเจแก
ไม่เล่นเป็นหมาในเรื่อง
เป็นนักมวยเป็นนักมวย
เออเป็นนักมวยเป็นนักมวยโอเค
เป็นไงบ้างครับกับบทนักมวยครับ
ดีค่ะ เพราะว่ามันเป็นช่วงที่เรากำลังจะแข่งมวยพอดี ช่วงนั้นก็กำลังฟิตซ้อม เราก็เลยรู้ทักษะการการต่อยมวยที่เราจะขึ้นไปแข่งขันจริง แล้วก็ในเรื่องเราต้องรับบทเป็นทั้งเทรนเนอร์แล้วก็จะขึ้นไปชิงแชมป์ให้เพื่อนเรา ว่าเราจะต้องไปถึงระดับโลกทำนองนั้นก็คือ แต่ว่ามันเป็นช่วงที่ถ่ายทำเนี่ยเจะก็บาดเจ็บไปด้วย แล้วเจะก็ต้อง save ตัวเองในการที่จะกำลังจะไปแข่งด้วย เพราะฉะนั้นช่วงนั้นก็มีทั้งเจ็บ แล้วก็ต้องถ่ายฉากที่จะไปต่อยจริงๆก็มีพอไปไปไปถ่ายวันนั้นน่ะเจ๊ก็เจ็บกลับมาด้วยอืมก็ต้อง
อ่า
balance ให้มันดีๆอะค่ะ
แล้วเพื่อนร่วมแก๊งครับเป็นไงบ้างครับบทเราบทเรา
ไม่ว่าพวกเราร้องไห้น้ำตาแตกกันหนักมากเลยอ่ะ
เออเป็นเป็นหนัง romantic comedy
อืม
แต่รับรองว่าวันนี้ที่คนมาดูอ่ะจะต้องได้อะไรกลับไปทั้งหัวเราะ แต่ว่ามันต้องเคล้าด้วยร้องไห้
อื
เอ้
ม
ย
แต่คุณไต้ฝุ่นเหมือน